นิทานเรื่องแม่วัวใจดีกับลูกวัวแสนซน กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ที่เขียวขจี มีแม่วัวตัวหนึ่งชื่อว่าแม่มุก แม่มุกเป็นวัวเพศเมีย สีขาวลายดำ ตัวใหญ่ ใจดี ขนหนานุ่ม และดวงตากลมโตแสนอบอุ่น เธออาศัยอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่กลางทุ่ง พร้อมกับลูกวัวตัวน้อยชื่อว่า น้องข้าวฟ่าง น้องข้าวฟ่างเป็นลูกวัวเพศผู้สีขาวนวล ตัวกลมอวบ ขนฟูฟ่อง มีเขาน้อยๆ ขึ้นมาเล็กน้อย เขาเป็นวัวน้อยที่ร่าเริง ชอบวิ่งเล่น กระโดดไปมา และมักจะแอบซนอยู่เสมอ วันหนึ่ง แม่มุกกับน้องข้าวฟ่างตื่นแต่เช้า เดินออกมาหากินหญ้าใต้แสงแดดอุ่น ข้าวฟ่างดีใจ กระโดดเล่นรอบๆ ตัวแม่ เช้านี้สดชื่นดีจังเลยแม่ แม่มุกสอนลูกให้ระวังตัวเวลาออกมาไกลบ้าน ลูกจ๋าอย่าไปไหนไกลนะ ทุ่งหญ้านี้กว้างมาก ข้าวฟ่างพยักหน้ารับอย่างไม่ใส่ใจนัก จู่ๆ ผีเสื้อสีรุ้งตัวงาม บินมาใกล้ลูกวัว ข้าวฟ่างตาโตวิ่งตามผีเสื้อทันที โดยลืมแม่ไปเลย รอด้วยสิ เจ้าผีเสื้อสวย แม่มุกหันกลับมาแล้วไม่เห็นลูก หัวใจเธอเต้นแรง เธอร้องเรียกด้วยความตกใจ ข้าวฟ่างอยู่ไหนลูก ข้าวฟ่างวิ่งตามผีเสื้อจนมาถึงชายป่า เขาหยุดมองรอบตัว เห็นแต่ต้นไม้สูงไม้สูง เงามืด และเสียงนกแปลกๆ เอ๊ะ ทางกลับอยู่ไหนกันนะ เสียงลมพัดใบไม้ร่วง ข้าวฟ่างรู้สึกหนาวและหวาดกลัว ข้าวฟ่างนั่งลงใต้ต้นไม้ น้ำตาซึม แม่ข้าวฟ่างกลัวจัง แม่มุกได้กลิ่นลูก เธอวิ่งลุยพุ่มไม้จนเจอลูกน้อยที่นั่งตัวสั่น เธอกอดลูกด้วยจมูกอุ่นๆ แม่อยู่นี่แล้วลูก ไม่ต้องกลัวนะ ข้าวฟ่างกอดขาแม่แน่น ร้องไห้สะอื้น ขอโทษครับแม่ ข้าวฟ่างไม่ควรหนีแม่มาเลย แม่มุกเลียหัวลูกเบาๆ และพูดด้วยน้ำเสียงอบอุ่น แม่ไม่โกรธลูกเลยจ้ะ แค่ลูกปลอดภัย แม่ก็ดีใจแล้ว ทั้งคู่เดินเคียงข้างกันกลับไปที่ทุ่งหญ้า ข้าวฟ่างเดินช้าลงและคอยหันมองหาแม่อยู่เสมอ เขารู้แล้วว่าโลกกว้างนั้นน่ากลัว ถ้าไม่มีแม่อยู่ด้วย เมื่อถึงบ้านข้าวฟ่างนอนข้างแม่อย่างอบอุ่น ต่อไปนี้ข้าวฟ่างจะฟังคำแม่ไม่วิ่งไปไหนอีกแล้วครับ แม่มุกยิ้มและกระซิบเบาๆ แม่รักลูกเสมอไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ข้อคิดจากนิทานเรื่องนี้ ความรักของแม่ไม่มีเงื่อนไข ลูกอาจพลาด แต่แม่จะให้อภัยและอยู่เคียงข้างเสมอ ฟังคำแม่คือทางที่ปลอดภัยที่สุด ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชม หากถูกใจช่วยกดติดตามช่อง นิทานบ้านบ้านกันด้วยนะคะ